โอเคนะผมก็สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปหาเศษชิปทั่วไปให้ใช้กันนะครับก็มาดูวิธีหานะครับของปีนี้กัน2024นะครับอยู่เป็นตามได้คลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มก็ฝากอะไรตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยแล้วกันแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านส่วนของ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วสำหรับท่านใดที่อยากจะทางช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยหน้าช่องนะครับอีกช่องทางการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับผมโอเคสำหรับเศษชิปทั่วไปนะครับเอาไว้ทำอะไรล่ะนะครับแน่นอนครับสิ่งที่ทั่วไปก็หลักๆเลยก็เอาไว้นะครับนี่เลยแลกโปเกมอนเทพกันนะครับก็ไปที่ basic พื้นฐานเลยก็คือหน้าตาแบบนี้นะครับจะเป็นเศษชิปสีทองนี่ที่ผมพูดซ้ายบนเนาะ ก็ผมมีอยู่ 2,000 กว่านะครับมันก็สามารถที่จะแลกโปเกมอนมาได้นะครับตัวไหนก็ได้นะเต็มไปหมดเลย แล้วก็ เอาไว้แลกนะครับไอเทมต่างๆในเกมนะครับพวกวันศุกร์กิจกรรมปาฏิหาริย์แลกพวกสติกเกอร์ร่าง master แลกโปเกมอนเทพนะครับพวก 5,000 เศษชิปนะครับสติกเกอร์ร่าง master แลก 5,000 เศษก็ได้สติกเกอร์ master มาประมาณเนี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของสิ่งที่เราต้องหามาเพื่อทำอะไรเพื่อแลกนะครับโปเกมอนเทพมันเอง โอเคก็ผมก็ได้รวบรวมนะครับวิธีการหาเศษชิปนะครับทั่วไปนะครับในเกมนี้ทั้งหมดนะผมคิดว่าน่าจะไม่มีวิธีอื่นแล้วนะก็มีอยู่ราวๆประมาณ19 วิธีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 19 วิธีเนี่ยนะฮะแม่งมีวิธีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันได้เลยนะครับโอเคก็ ก่อนอื่นเลยก็ขอคนละ1ไลค์แล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะฮะ เรามาดูกันนะครับก็วิธีแรกเลยนะครับ ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับนี่กิจกรรม CMC นะครับ นี่ครับกิจกรรม CMC นะครับดูเลยนะฮะ 1,000 ชิ้นเลยนะ 1,000 ชิ้นเลยนะครับไม่ใช่น้อยๆนะ มันเปลี่ยนมาใหม่นะครับแต่ก่อนกิจกรรม CMC เนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับมันไม่มีเศษชิป 1,000 เลยนะอันนี้คือ 1,000 ชิ้นเลยมันจะอยู่ตรงชั้นที่3เลยนะครับก็ใช้เพชรในการสุ่มมานะครับแต่ออกยากเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ วิธีแรกผ่านไปเนาะ วิธีที่2เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับ กิจกรรมเติมเพชรนี่ครับเติมเพชรแล้วก็ได้เศษชิปทั่วไป นะครับตรงนี้นะ60เพชรนะก็ได้5ชิ้น อันนี้คือวิธีที่2เนาะ ต่อมานะครับวิธีที่3มันจะอยู่ที่ป้ายเราสู้นะครับนี่ครับมันก็จะอยู่ตามเลเวลต่างๆนะที่มันแซมๆเข้ามาก็จะมีทั้งแบบ สายฟรีกับสายเติมเนาะเนี่ย3 บวก 5นะครับไล่มาเรื่อยๆนะเลเวล25ก็ได้ปะ เลเวล25จะได้เยอะมากนะครับ แล้วก็นี่ครับเลเวล38ก็ได้อยู่นะ นี่ครับแล้วก็นี่ครับเลเวล58ก็ได้นะครับ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับนี่เลเวล75จะได้เยอะมากเลย นะครับผม เลเวล78นะครับผม หมดแล้วมั้งในเวล98อีกนะครับรวมๆแล้วเนี่ยก็ได้หลายร้อยเลยนะครับตรงนี้สำหรับป้ายต่อสู้ซึ่งนะครับตรงนี้เรากดกันทุกเดือนอยู่แล้วนะครับใช้เพชรกดกันทุกเดือนก็ของรางวัลก็ไม่พลาดแน่นอนนะฮะ อันนี้คือวิธีที่3เนาะ ต่อมานะครับวิธีที่4นะครับก็คือเอาเศษชิปไปย่อยนั่นเองนะครับผมเศษชิปไปย่อยก็หมายถึงสมมุตินะฮะเรามีเศษชิปโปเกมอนที่เราไม่ใช้นะครับนี่ครับสมมติผมไม่อยากใช้มิวนะผมมี111อันเลยโคตรเยอะนะครับผมก็ย่อยแม่งเลยครับตูมก็ได้เศษชิปสีทอง111เศษเห็นปะอันนี้คือวิธีการย่อยสลายเศษโปเกมอนที่เราไม่ได้ใช้งานซึ่งผมก็มีค่อนข้างเยอะ เนี่ยเราก็มาย่อยเอานะครับอย่างเงี้ยผมไม่ใช้ไคโอก้าผมมีแล้วเนี่ยผมก็ย่อยย่อยย่อยไม่ให้หมดนะครับ เนี่ยก็เหลือแค่โปเกมอนที่เราเก็บไว้ มี 2,900 แล้วแป๊บเดียวนะฮะ ต่อมานะครับ ต่อมาวิธีที่5นะครับวิธีที่5เนี่ยจะอยู่ในงานประมูลนะฮะนี่ครับมันก็จะมีเศษชิปโปเกมอนนะครับมันจะเป็นมิว10ชิ้นมิว5ชิ้นนี่แหละก็คือเราก็ประมูลมานะครับแล้วก็เอาชิ้นส่วนมาย่อยเป็น เศษชิปสีทองอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่5ง่ายๆนะฮะ ต่อมาวิธีที่6นะฮะก็จะเป็น ลงโปเกมอนวุ่นวายนะครับตรงนี้จะได้เศษชิปค่อนข้างเยอะนะครับโปเกมอนวุ่นวายเปิดตอน3ทุ่มนะฮะ เราก็ไปลงซะนะครับ เวลาเราคิวบอสได้นะครับนี่ครับจะได้เป็นเศษชิปมาโปเกมอนมาซึ่ง น่าจะได้อยู่ที่อย่างผมอ่ะ ID นี้12นะครับก็ตี ลงเกือบหมดนะก็ได้อยู่ที่ประมาณเกิน30เศษนะครับต่อวันอยู่แล้วเพชรก็ได้ประมาณวันละ500ก็สามารถเข้าร่วมได้ตอน3ทุ่มนะฮะ ตรงนี้ได้เยอะมากๆนะครับผมบอกก่อนเลยว่าวุ่นวายใครๆก็รู้นะครับว่ากิจกรรมโปเกมอนวุ่นวายได้เศษชิปเยอะมาก นะครับต่อมาวิธีที่7นะครับก็เป็นกาชานะครับเวลาเราสุ่มกาชาเนาะ นะครับเวลาเราสุ่มกาชาเนี่ยเวลาสุ่มกาชา10ครั้งนะผมพูดถึง10ครั้งนะมันก็จะมีโอกาส drop นะครับเศษโปเกมอนมานะครับไม่ว่าจะเป็น5ชิ้น8ชิ้น10ชิ้นนี่แหละเวลาเรากดสุ่มโปเกมอน10ครั้งนะครับก็อย่างน้อยก็ได้ละ5ชิ้น10ชิ้นอ่ะ กด10ครั้งก็ได้เป็นเกือบ100นะครับผมก็คือทุกรอบอ่ะมันจะออกเศษชิปนะครับของโปเกมอนแล้วก็เราก็เอาเศษชิปโปเกมอนนะครับมาทำการ ย่อยเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้นะครับก็มาย่อยอย่างนี้แหละ อย่างใต้ดินผมมีแล้วผมก็ย่อย ปุ่งเกือบ 3,000 ประมาณนี้ นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นพวกกิจกรรมพิเศษแบบนี้นะครับมันจะเป็นพวกวงล้อแบบนี้แต่ว่านะครับหน้าที่ผมอัดคลิปเนี่ยจะเป็นวงล้อเรคอซ่าเนาะแต่ว่าบางวันบางสัปดาห์บางเดือนเนี่ยมันก็จะมีนะครับวงล้อเศษชิปทั่วไปนะครับให้เรากด500เพชรก็จะมีโอกาสลุ้นเศษชิปทั่วไปตั้งแต่1ชิ้นไปถึงหลักพันเลยนะครับ ต่อมานะครับวิธีที่9นะฮะ วิธีที่9เนี่ยมันจะอยู่ในกิจกรรมตรงนี้นะครับมันก็จะมีพวกกิจกรรมใช้เพชรอย่างเงี้ยมันจะมีแฝงมานะครับเนี่ยใช้เพชร นะครับ รับรางวัลใช้เพชรรับเศษชิปอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีกิจกรรมคละๆกันมานะก็จะเปลี่ยนทุกสัปดาห์นะครับเราก็ต้องลองมาลุ้นกิจกรรมดูว่าช่วงไหนกิจกรรมมันเข้าบ้างนะครับผมตรงนี้เนาะ ต่อมานะครับมันก็จะมีพวกกิจกรรมสมบัติโชคดีนะครับที่มันจะเป็นหน้าต่างกิจกรรมส่วนใหญ่กิจกรรมสมบัติโชคดีมันจะมาทุกวันอังคารถึงพฤหัสนะฮะมันจะเป็นหน้าต่างที่มันให้กดรูเล็ตนะครับที่มันจะมีมิวทูยืนชูมันจะมีเศษชิปนะครับหมุน drop อยู่นะครับออกบ่อยเหมือนกันตรงนี้ นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับก็จะมีกิจปฏิหารนะครับกิจกรรมปฏิหารเนี่ยนะครับมันก็จะมีให้เราเอาพวก หนังสือกราดอนนะครับเอามาแลกเป็นเศษชิปทั่วไปสับไปสับกันมานะครับ ก็เอามาให้เราสมมติบางคนเนี่ยมีหนังสือกราดอนเยอะแต่ว่าเฮ้ยแม่งพอดีขาดเศษชิปทองประมาณ2ชิ้นว่ะจะเอาไปแลกโปเกมอนเทพจะไปแลกสติกเกอร์มาสเตอร์ก็เอามาแลกตรงกิจกรรมปฏิหารได้เช่นกันนะครับตรงนี้ ต่อมานะครับวิธีที่12นะฮะ วิธีที่12เนี่ยมันอยู่ตรงเช็คอินนะฮะ นี่ครับมันจะอยู่เช็คอินวันที่21นะฮะมันจะแจกเราอยู่ที่210ชิ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยครับคนที่ไม่รู้วิธีเลยก็คืออย่างน้อยตรงนี้คุณต้องได้210อยู่แล้ว นะครับผมตรงนี้ ต่อมานะครับวิธีที่13นะครับอยู่ในภารกิจสนุกตรงนี้นะครับนี่ครับเมื่อเราทำแต้มภารกิจสนุกครบ120แต้มต่อวันนะครับเราจะได้ไปเลย2ชิ้นนะ แล้วก็ ตรงนี้มีไหมตรงนี้มีครับตรง600แต้มอีกนะครับก็ได้อีก5ชิ้นนะ โอเคนะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมภารกิจสนุกนะครับ ต่อมานะครับผมก็ วิธีที่14นะครับก็จะอยู่ในกิจกรรมต่อสู้สุดพลังนะครับ ต่อสู้สุดพลังเนี่ยนะครับรางวัลที่เราจะได้รับเนี่ยนะครับก็คือนี่ครับมันจะมีเศษชิปอาร์ซิอุสนะฮะก็สูงสุดคือ10ชิ้นกากสุดก็คือ1ชิ้นพอเราได้นะครับเศษชิปของอาร์ซิอุสมานะครับเราไม่ได้ใช้งานแล้วก็ไปย่อยเหมือนที่ผมบอกนะครับไปย่อยเพื่อได้เศษชิปสีทองมาเนาะ เศษชิปทั่วไปอะไรประมาณนี้นะฮะ อีกวิธีหนึ่งเนี่ยของอาร์ซิอุสเนี่ยมันอยู่ที่ร้านค้านะครับนี่ครับมันอยู่ที่ร้านค้าคะแนนนี่ครับแล้วก็เอาคะแนนของที่เรา ไป PVP เนี่ยก็มาแลกนะครับก็ได้เศษชิปอาร์ซิอุสมาแล้วผมก็เอาเศษอาร์ซิอุสไปแลกอีกนะครับอย่างเงี้ย ก็จะได้เป็นเศษสีทองมาเห็นปะโอเค ต่อมานะครับวิธีที่15นะครับ มันอยู่ที่ Tower นะครับผมเอาก็แบบจุกๆไปเลยนะผมมีเกือบ20วิธีอ่ะ ก็ใครลงได้หมดก็ลงนะครับใครทำได้แค่ไหนก็ทำนะครับแต่ขอให้เข้าไปทำนะนี่ครับมันอยู่ที่รางวัลนี่ครับ ทุกๆการสะสมคะแนนนะครับก็จะได้เศษชิปทั่วไปเห็นปะ ทุกๆ500คะแนนมั้งถ้าจำไม่ผิด600คะแนนนะครับเนี่ยตามขั้นตามคะแนนเลยนะครับก็จะได้เศษชิปทั่วไปนะครับนี่รวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับขั้นตามชั้นนะครับก็ได้เศษชิปทั่วไปเหมือนกันเห็นปะดูดิ เนี่ยไม่ว่าจะผ่านชั้นที่มันกำหนดเนี่ยก็จะได้หมดนะครับ เนี่ยทุกๆ4ชั้นมั้ง เนี่ยจะได้รับเลยเห็นปะดูดิ เศษชิปทั่วไปทั้งนั้นนะครับผม ต่อมานะครับ15วิธีแล้วเนาะ แล้วก็ไอ้ตรง tower เมื่อกี้ผมลืมบอกไปตรง tower เมื่อกี้นะครับ ถ้าเป็น tower แบบปกติอะเวลาเรากดรับรางวัลอะมันก็จะมีแบบสุ่มขึ้นมาด้วยนะแต่ถ้าเป็นแบบระดับยากคือได้เลยนะ 100% แต่ถ้าเป็นแบบเกาะธรรมดานะครับเป็นชั้นธรรมดาก็คือแบบสุ่มนะ ต่อมานะครับวิธีที่16นะครับมันอยู่ใน GVG Union นะครับ วิธีที่16นะ นี่ครับไปที่ GVG Union นะครับ ก็มันจะมีนี่ครับเนี่ย เกาะนี้จะได้เศษชิปเห็นไหม เราก็ต้องดูว่าเกาะไหนมันได้ item อะไรก็เกาะที่3มันจะได้เศษชิปทั่วไปนะครับผมตรงนี้ก็จะมีรางวัล นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น วิธีที่16เนาะ วิธีที่17เนี่ยนะครับมันก็อยู่ใน Union แหละมันอยู่ในบ้านเลี้ยงนะครับเวลาเรากดรับของตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ของนี่ก่อน เวลาเรากดรับของนะครับตรงนี้มันจะมีกดรับของอยู่นะครับบางครั้งเนี่ยพอเรากดผมรับไปแล้วรอบนึง ผมนะครับบางทีเนี่ยมันก็จะมีเศษชิปนะครับแซม drop ตรงนี้มาด้วยนะครับชิ้น2ชิ้น3ชิ้นนะครับก็ไม่ได้เยอะมาก นะครับผมนี่คือวิธีที่17เนาะ ต่อมานะครับวิธีที่18นะโอ้โห เยอะมากๆเลยนะวันนี้ วิธีที่8นะครับมันอยู่ใน นะครับหมวดเกียรติศักดิ์นะครับผม ผมเพิ่งจะรีวิวระบบนี้ไปนะครับนี่มันอยู่ในหมวดเกียรติศักดิ์ตรงนี้นะครับผมก็ดูของรางวัลก่อนนี่ครับเศษชิปตามนี้เลยนะ เนี่ยใช้ได้เลยเห็นไหมตรงนี้นะ ต่อมานะครับวิธีสุดท้ายกันนะครับวิธี19นะ นะครับที่ผมนะครับ หามาได้แล้วกันนะครับผมนะที่ผมหามาได้ก็คือนี่ครับมันอยู่ใน ขนส่งนะครับผม มันอยู่ในขนส่งนะ เนี่ยนะครับมันอยู่ในขนส่งนะครับไปดูตรงนี้นี่ครับมันจะมีเศษชิปเนี่ยสีทองอยู่ขนส่งพิเศษนะครับ50ชิ้น นะครับผมตรงนี้ โอเคนะครับก็นะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็น19วิธีนะฮะในการหาเศษชิปทั่วไปสีทองนะครับก็ให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้ทำอะไรล่ะก็อย่างที่ผมบอกคือเอาไว้ใช้นะครับแลกโปเกมอนเทพ 5,000 เศษนะครับแลกสติกเกอร์ master นะครับ 5,000 เศษนะครับเอาไว้แลกเทพในหัวข้อชิปนั่นเองนะครับผมหลักๆนะครับผมก็ ไม่ยากนะวิธีการหาก็ลองไปทำกันดูนะครับ19วิธีใครมีวิธีนอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้แต่ผมคิดว่า19วิธีนะครับณวันที่ผมลงคลิปเนี่ยปี 2024 เนี่ยผมคิดว่าแม่งครอบคลุมแล้วแหละนะครับ เพราะว่าผมก็เคยทำวิธีหาชิปไปตั้งแต่ปี 2020 2019 ซึ่งมันวิธีเก่าไงอันนี้คืออัปเดตล่าสุดเลยนะครับก็19วิธีคิดว่าน่าจะครบถ้วน นะครับผม ก็โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ